เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมีเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง
วิธีการดูแท็บกีตาร์นะครับ แท็บเป็นโน้ตตัวเลข โดยจะบอกตรงตัวกับเรื่องของช่องนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็คือหมายถึงช่องที่หนึ่ง หากเป็นเลขสองก็หมายถึงช่องที่สอง ช่องที่สาม เลขสามนะครับ เลขสี่ เลขห้า ก็คือช่องนับจากหัวกีตาร์เข้ามา ส่วนเรื่องของสายเนี่ย หากตัวเลขในแท็บเนี่ยอยู่บนสายใดให้นับในแท็บจากบนลงล่าง ถ้าหากสายหนึ่งบนแท็บก็คืออยู่ในบนสุดแต่บนกีตาร์นั้นจะตรงข้ามกัน โดยสายหนึ่งของกีตาร์จะอยู่ด้านล่าง โดยนับเป็น สายหนึ่ง สายสอง สายสาม สายสี่ สายห้า และสายหก อาทิตย์อับแสงท่อนที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นหกวรรควรรคที่หนึ่งมีความยาวเต็มบรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ โดยจะเริ่มต้นที่ช่องที่สามของสายสอง โดยจะเป็นโน้ตสองจังหวะนะครับ โน้ตถัดไปยังคงเป็นที่ตำแหน่งเดิมครับ คือช่องที่สามของสายสอง แต่โน้ตนั้นค้างสี่จังหวะ จะสังเกตว่าเราจะไม่ยกนิ้วขึ้นมาใหม่นะครับ โน้ตถัดไปครับ เป็นช่องที่ห้าของสายสาม โน้ตถัดไปครับ เป็นช่องที่สามของสายสาม โน้ตถัดไปครับ เป็นช่องที่สามของสายสอง กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ช่องสามของสายสามเนี่ยจะมีค่าแค่ครึ่งจังหวะ เวลาเล่นจะต้องติดกันนะครับ ช่องที่สามของสายสอง โน้ตตัวสุดท้ายนะครับของวรรคที่หนึ่งจะเป็นโน้ตตัวเดิมก็คือช่องที่สามของสายสอง โดยจะค้างสี่จังหวะ วรรคที่หนึ่ง ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ วรรคที่สองนะครับคือห้องที่หนึ่งและห้องที่สองในบรรทัดที่สองนะครับ วรรคที่สองเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นจำนวนสามตัวซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ยติดกันสี่เสียงนะครับจากนั้นในตอนท้ายจะมีโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นอีกหนึ่งตัวซึ่งจะเชื่อมเสียงข้ามห้องกับโน้ตตัวแรกของห้องที่สองนะครับโน้ตตัวแรกนะครับเป็นช่องที่สามของสายหนึ่ง ช่องที่ห้าของสายหนึ่ง ช่องที่หกของสายหนึ่ง และกลับมาเป็นช่องที่ห้าของสายหนึ่ง โดยสี่ตัวนี้ติดกันครับ อีกครั้งนะครับ จากนั้นสองตัวท้ายนะครับจะเป็นช่องที่สามของสายหนึ่ง และจะจบด้วย ช่องที่สี่ของสายสอง โดยสามกับสี่จะติดกันนะครับ วรรคนี้จะติดกันสี่ตัว เว้นนิดนึงแล้วก็ค่อยติดกันสองตัวนะครับ วรรคที่สองนะครับ อีกครั้งนะครับ วรรคที่สามนะครับวรรคที่สามจะอยู่ในห้องที่สามที่สี่ของบรรทัดสองนะครับโดยจะมีจังหวะที่คล้ายคลึงกับวรรคที่สองเลยคือติดกันสี่ตัวแล้วก็ติดกันตรงท้ายอีกสองตัวนะครับ ส่วนที่ติดกันสี่ตัวนะครับจะประกอบไปด้วยช่องสองของสายหนึ่ง ช่องสามสายหนึ่ง ช่องห้าสายหนึ่ง ช่องสามสายหนึ่ง ติดกันสี่ตัวนะครับ จากนั้นติดกันอีกสองตัวครับเป็นหนึ่งของสายหนึ่งนะครับ และไปจบที่สามของสายสอง วรรคที่สามครับ อีกครั้งนะครับ รวม วรรคที่หนึ่งถึงสาม ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งครับ วรรคที่สี่นะครับจะอยู่ในบรรทัดที่สามเต็มทั้งบรรทัดเลยนะครับจะเริ่มต้นด้วยช่องที่สามของสายสอง จากนั้นจะขึ้นไปช่องที่ห้าของสายสาม เป็นสี่จังหวะนะครับ จากนั้น เป็นช่องสามของสายสาม ช่องสองของสายสาม แล้วก็กลับมาช่องห้าของสายสามครับโดยเป็นสองจังหวะ และก็ยังคงเล่นช่องห้าของสายสามครับแต่ตัวนี้จะเป็นสี่จังหวะ วรรคที่สี่ ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ วรรคที่ห้านะครับจะอยู่ในห้องที่หนึ่งและห้องที่สองของบรรทัดที่สี่นะครับโดยวรรคที่ห้าเนี่ยจะมีจังหวะคล้ายกับวรรคที่สองกับวรรคที่สามนะครับคือติดกันสี่ตัวในช่วงต้นเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ติดสองตัวในช่วงท้ายนะครับโดยส่วนที่ติดกันสี่ตัวในช่วงแรกเนี่ยจะขึ้นมาที่สายสี่ครับเป็นห้าของสายสี่ เจ็ดของสายสี่ เจ็ดของสายสาม ห้าของสายสาม ติดกันสี่ตัวครับ จากนั้นจะเป็น สามและสองนะครับของสายสาม ติดกันแค่สองตัวนะครับอ่ะวรรคที่ห้าครับ สอง สาม สี่อีกครั้งครับ สอง สาม สี่ วรรคที่หกนะครับวรรคสุดท้ายของท่อนที่หนึ่งนะครับจะมีจังหวะคล้ายกับวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่ห้านะครับคือติดกันสี่ตัวแล้วก็ติดกันในช่วงท้ายสองตัวนะครับอ่ะจะเริ่มต้นติดกันสี่ตัวโดยช่องที่สี่ของสายสี่นะครับ ช่องที่ห้าของสายสี่ ลงไปที่ช่องที่ห้าของสายสาม แล้วก็จะจบสี่ตัวด้วย ช่องที่สามของสายสามครับ ติดกันสี่ตัวครับ อีกครั้งนะครับ จากนั้นสองตัวสุดท้ายครับเป็นสองและศูนย์ สองแน่นอนไม่มีปัญหาครับแต่ศูนย์คืออะไรศูนย์คือ การดีดสายเปล่านะครับศูนย์ตรงนี้อยู่ที่สายสามก็แสดงว่าดีดสายเปล่าของสายสามนะครับสองกับศูนย์ครับ วรรคที่หกครับ อีกครั้งครับ รวมวรรคที่สี่ถึงหกนะครับ ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ ท่อนที่หนึ่ง